ฉะนั้นบรรดาเครื่องรางต่างๆหรือลูกพระรบต่างๆที่พัวพันหรือเกี่ยวพันกับยักษ์เนี่ยมันก็มีหลายอย่างใช่ไหมแม้กระทั่งอสุรินทราหูหรือว่าราหูอมจันทร์ของเราเนี่ย
ครับ ราหูอมจันทร์ที่ท่านอาจารย์ทำอยู่
มันก็มีประวัติของมันมาใช่ไหม
ครับ
แล้วประวัติของราหูเนี่ย มันเนิ่นนานมากแล้วนะอันนี้แหละที่มันจะไปโยงของเรื่องไอ้เทวาสุรสงครามแล้วก็รามายณะแท้จริง
ครับ
โยงกับศาสนาฮินดูอย่างแท้จริงซึ่งมันมีที่ไปที่มาของมัน
อืม ครับ
นะไม่ใช่อยู่ดีๆเขามาทำรูปราหูขึ้น
ฮะ
นะ ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อพุธเล่าให้ฟังแล้วผมก็เคยพูดไปหลายคลิปแล้วเรื่องประวัติของเครื่องรางราหูอมจันทร์นะ
ครับครับ
มันก่อกำเนิดเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยเมื่อหลายพันปีหรืออาจจะเป็นหมื่นปีเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้
ครับ
นะ มีฤาษีสามตนบำเพ็ญพรตอยู่นะ ฤาษีสามตนนี้ตนแรกก็คืออยู่เขายุคลบาท ตนที่สองอยู่เขาคันธมาศ ตนที่สามอยู่เขาคิชกูฏ
อืม
ทั้งสามตนนี้ประกอบด้วยตบะเดชะนะสำเร็จปฏิสัมภิทาญาณอภิญญาญาณชั้นสูง นะ มีอายุยืนนานนาวเป็นพันปีมาแล้ว
โอ้ครับอาจารย์
แล้วสามารถล่วงรู้เหตุการณ์อดีตและอนาคตได้ยาวไกลมาก
อ๋อ
นะ
อนาคตด้วย
ทีนี้พอเข้าฌานก็รู้ว่า โลกของโลกมนุษย์เนี่ยในอนาคตการภายภาคหน้านะจะเกิดกาลียุคทุกข์เข็ญ
ครับ
จะเกิดทุพพิกภัยนะ จะมีภัยต่างๆรอบด้านนะเกิดเข้ายากหมากแพงเกิดภัยธรรมชาติจากดินน้ำลมไฟต่างๆแล้วก็มนุษย์ <coughs> ในอนาคตเนี่ยนะ จะเสื่อมทรามซึ่งศีลธรรม
ครับ
นะ จะแก่งแย่งกันเองเบียดเบียนกันเองไม่ไว้หน้ากันเลยนะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องญาติหรือว่าญาติสนิทมิตรสหายต่างๆจะทำลายซึ่งกันและกัน
ครับ
นะ เรียกว่าจะอยู่กันด้วยความทุกข์ยากและหวาดระแวง นะ ฤาษีทั้งสามตนเนี่ยก็เลยมีเมตตานะ มีความสงสารมนุษย์ในอนาคตนะเพราะว่าทั้งสามตนนะถึงแม้จะมีอายุยืนยาวนานนับพันปีก็ตาม แต่ว่าสักวันหนึ่งก็ต้องสิ้นอายุไข ไม่สามารถอยู่เป็นอมตะต่อไปได้เนิ่นนานขนาดนั้น ทีนี้เมื่อมีความสงสารมนุษย์นี่จะทำอย่างไร ก็มาปรึกษากันว่าจำเป็นที่เราจะต้องสร้างเครื่องรางบางอย่าง เพื่อฝากฝังไว้ให้กับมนุษยชาติในโลกนี้
ครับ
นะจะได้เอาไว้คุ้มครองป้องกันตัวให้พ้นจากภัยพิบัตินานา นะ ทีนี้เราจะทำเครื่องรางอะไรนะ ก็เลยพากันเข้าสู่สมาธิเมื่อจิตทรงฌานแล้วเนี่ยนะ มันก็ปรากฏภาพนิมิตขึ้นกลางนภาอากาศเป็นมหายันสองดวง นะมหายันดวงแรกเรียกว่าจันทรประภา
ครับ
มหายันดวงที่สองเรียกว่าสุริยประภาซึ่งปัจจุบันเราเรียกกันว่าราหูอมจันทร์ราหูอมอาทิตย์ ก็ว่ามหายันทั้งสองนี่มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักหนา ถ้าผู้ใดเชื่อถือและศรัทธา มีไว้สักการะบูชาหรือพกพาติดตัวเนี่ย จะสามารถคุ้มครองให้พ้นจากภัยพิบัตินานาได้
อืม
นี่พอนิมิตได้มหายันสองดวงนี้แล้วนะก็ออกจากสมาธิแล้วก็มาปรึกษากันต่อว่า เราจะหาวัตถุดิบอะไรล่ะ ที่จะมาสลักหรือว่าจารึกมหายันนี้เอาไว้
อืม
นะให้มันเป็นเครื่องรางขึ้นมา ก็พิจารณาเห็นพ้องต้องกันว่านะ <coughs> สิ่งของที่เป็นกายสิทธิ์และทนสิทธิ์มีดีในตัว และเป็นของสูง นั่นก็คือมะพร้าวนาลิเก
อ๋อ
ก็คือมะพร้าวลวกกะลาตาเดียวนี่แหละ
ตาเดียว
นะ ซึ่งมีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ในตัวอยู่แล้ว
ครับ
ดีอยู่แล้ว และกำเนิดกลางนภาอากาศมันอยู่ยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวสูง
มันเกิดสูง
ใช
อย่างนั้น
่
ก็เลยเอาเนี่ยตกลงกันเสร็จนะตกลงแล้วว่าเอาละหนึ่งเราได้และมหายันสองเราได้วัตถุดิบแล้ว
ครับ
ไอ้ทีนี้เราจะทำเป็นรูปอะไรดีล่ะ
อ้อ
เห็นไหมล่ะ
ครับ
เราจะทำเป็นรูปอะไรจึงจะมีความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ทรงอำนาจ
ครับ
นะ อันมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายบนโลกนี้ถือกำเนิดเกิดมาได้ภายใน7 วัน นะ อนุโลมอีก1 วันก็คือวันพุธกลางคืนที่เรียกว่าวันราหู
ครับอ๋อ
นะ ก็ถือว่าเป็น8ก็แล้วกัน
ครับ
ทุกคนต้องเกิดในวันทั้ง8นี่แหละ
ครับ
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูแล้วก็พุธกลางคืน
ครับ
นะ แล้วในวันทั้ง8นี้ก็จะมีเทพอัฏฐเคราะห์ นะ ก็คือพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารเหมือนกันนะ
ครับ
เป็นผู้ดูแลเป็นผู้คุ้มครองเป็นผู้ให้คุณและให้โทษอยู่ตลอดเวลา
อืม
ในเทพอัฏฐเคราะห์ทั้ง8นี้ องค์ไหนเล่าที่มีอิทธิฤทธิ์และบารมีสูงกว่า ทุกๆองค์
ครับ
ก็มีพระราหู ราหูนี่แหละนะที่มี อิทธิฤทธิ์มากมายนะแล้วก็มีบุญญาภินิหารมากมาย
ครับ ครับ
นะ ในอัฏฐเคราะห์ทั้ง8เนี่ย ทั้ง7พระองค์นั้นจะต้องเกรงใจพระราหูทั้งสิ้น
ครับ
นะเกรงในบารมีเกรงในอิทธิฤทธิ์ ฉะนั้นจะทำเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์นี้ก็ต้องทำเป็นรูปพระราหู
อืม
ก็เลยเอากะลานาฬิเกแล้วกะลามะพร้าวตาเดียวเนี่ยมาแกะเป็นรูปลักษณะ
ครับ
ของอสุรินทราหูนะ
อืม
แล้วก็จะลึกพระคาถาจันทประภาสุริยประภาเข้าไป
ครับ
นะเป็นมหายันสองดวง ซึ่งจันทประภาเราเรียกกันว่าราหูอมจันทร์
จันทร์
สุริยประภาเรียกกันว่าราหูอมพระอาทิตย์
ครับ
นะ แล้วก็ทำการอธิษฐานจิตปลุกและเสกนะฝากฝังเอาไว้ให้กับบรรดาชาวโลก จากนั้นบรรดาพราหมณ์และฤาษีรุ่นต่อๆมาก็ศึกษาเล่าเรียนกันมาเป็นจากรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นตกถึงยุคปัจจุบัน
ครับ
นะอันนี้แหละที่ไปที่มาของเครื่องรางราหูอมจันทร์ราหูอมพระอาทิตย์นะ
ครับ
แล้วจริงๆอานุภาพของ เครื่องรางราหูอมจันทร์ราหูอมอาทิตย์เนี่ย มีอานุภาพรอบด้านนะ ทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ทางค้าขายทางแคล้วคลาดปลอดภัยกันคุณไสยกันภูตพราย ทุกอย่างได้หมด
ครับ
มันไม่ใช่เฉพาะ <laughs> คุ้มดวงชะตาอย่างเดียว
โอ้ครับอาจารย์
มันได้ทั้งหมด
ครับ
ขอให้ยึดมั่นถือมั่นและศรัทธาจริงนะมันเหมือนว่ามีเครื่องรางราหูชิ้นเดียวเนี่ยพกติดตัวนี่ นะ มีอานุภาพรอบด้าน ไม่ต้องไปใช้อะไรกันมากมาย
ครับ
ถ้าเรามีความเชื่อมั่นและมีความยึดมั่นถือมั่นจริง
อืม ครับ ทินมันเอาละครับแล้วเกี่ยวกับ อำนาจพุทธคุณของพระราหูนะครับอาจารย์อันนี้เป็นราหูอมจันทร์ใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้ราหูอมจันทร์
ครับ มัน ท่านต้องมีคาถาไหมครับอาจารย์คาถาว่ากำกับอะไร
มีก็คือหนึ่งสูตรที่ลงในเครื่องรางราหูอมจันทร์
ครับ
เขาก็คือสูตรมหายันจันทรประภา
ครับ
นะ เราที่จะลงไป ลงด้านหลังก็ได้ด้านหน้าก็ได้ แต่ถ้าเป็นราหูอมอาทิตย์ก็จะลงสุริยประภา
อ๋อ
สองตำรับจันทร์ แต่โดยส่วนมากจะนิยมสร้างราหูอมจันทร์มากกว่า
ยาวไหมครับ เพราะอะไรครับเหตุผล
เพราะถ้าราหูอมอาทิตย์น่ะมันจะเน้นไปเรื่องของทางอำนาจ
อ๋อ
แต่ราหูอมจันทร์มันจะเน้นไปทางเมตตาโชคลาภ
ครับ
และคนปัจจุบันเนี่ยชอบทางเมตตาโชคลาภมากกว่า
ชอบ เพราะไม่มีจะกินนะฮะอืม
มันเป็นอย่างนั้น
ใช่
ก็เลยเน้นสร้างอย่างนี้ และถ้าจะให้เข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์กันจริงๆให้ทำพิธีจารอักขระหรือปลุกเสกในขณะที่เกิดจันทคาตหรือสุริยคาต
เป๊ะๆเลยใช่ไหมครับช่วงนั้น
ใช่นั่นคือตามตำราจริง นะ
อืม
เราจะจานไว้แล้วไปปลุกเสกในช่วงนั้นก็ได้นะเราก็ดูตามข่าวตามอะไรในโซเชียลเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีบอกล่วงหน้านี่
แล้ว แล้ววัตถุมงคลรายการนี้ท่านอาจารย์ปลุกเสกตอนไหนครับอาจารย์
อันนี้เราปลุกเสกเรื่อยมา
อืมเรื่อยเรื่อยมา
ว่ามันนานแล้วว่าหลายปีแล้ววะ
ครั้งแรกที่ท่านสร้างขออนุญาตย้อนไปอีกทีหนึ่งนะฮะ ท่านสร้างเมื่อพศอะไรครับครั้งแรกเลย
2532
โอ้โห
ที่สร้างขึ้นครั้งแรก
30 กว่าปี
ปี 2532แล้วก็สร้างเรื่อยๆเรื่อยๆมา
ครับ
คาดว่าราหูอมจันทร์ผมสร้างมากที่สุด ในบรรดาวัดและสำนักในประเทศไทยในยุคปัจจุบัน
โอ้ถ้า 32นี่ถือว่ามากที่สุดนะอาจารย์
ระดับที่ว่าดังๆอย่างศีรษะทองหรือว่าหลวงพ่อพุธกลางบางพระยังทำไม่เท่าผมเลย
เออ เป็นหมื่นนะฮะดูแล้วนะเป็นหมื่นนะอาจารย์
เป็นหมื่น 30 กว่าปีมาเนี่ยนะ
ครับ
ออกไปเป็นหมื่นเพราะส่วนมากไปต่างประเทศ
ครับ
95% ไปต่างประเทศ
ที่คนต่างประเทศลูกศิษย์ได้ยินเนี่ยเขาได้ยินด้านไหนครับอาจารย์ของราหูอมจันทร์ครับหรือว่ารอบครอบจักรวาลเลย
ใช่เขาก็มีความรู้เรื่องนี้
อืม
นะแล้วเขาก็ศรัทธานะ ฉะนั้นเรื่องของเครื่องรางราหูอมจันทร์เนี่ยเนาะหลากหลายรูปแบบหลากหลายขนาดที่สร้างมาเนี่ย น่าจะไม่ต่ำกว่า30พิมพ์นะ
ครับ
ไม่ต่ำกว่า30พิมพ์ แล้วขนาดนี้มีตั้งแต่จิ๋วประมาณ1 เซน สมัยก่อนที่ทำนะ
ครับ
แล้วก็ใหญ่ แล้วก็แกะที่เป็นลูกทั้งลูกนะมีทุกแบบนะ
วัตถุมงคลที่เป็นเล็กๆเนี่ยฮะเล็กจิ๋วเนี่ย จุดประสงค์อาจารย์คิดว่าจะให้ใครบูชาครับเด็กผู้หญิงหรือว่า
ไม่เกี่ยวหรอก มันอยู่ที่คันชอบ
ใครชอบ
บางคนเนี่ยเขาไปทำหัวแหวน
โอ้
นะแกะเล็กๆจิ๋วๆเนี่ยเขาไปทำเป็นหัวแหวน
ฝัง ฝังได้เลย
ไปทำแหวนเงินแหวนทองก็มีเอาไปฝังเลย
โอ้ เป็นโลหะเลยครับ
แล้วคนจีนยุคนั้นสมัยนั้นนะ เอาไปทำต่างหู
โอ้
นะเพราะมันนิดเดียวจริงๆอะนะประมาณเล็กกว่ากระดุมเสื้ออีกอะเป็นวงกลมนะไม่ใช่กะลาตาเดียวดิ
ครับครับ เป็นโลหะใช่ไหมอาจารย์ กะลาอ๋อเป็นต้องเป็นกะลาตาเดียวนะฮะ
ใช่แกะจากกะลาตาเดียวนะ เขาเอาไปทำเป็นต่างหูก็มีอย่างนั้น
อาจารย์เคยเอามาโชว์ทีหนึ่งกะลาตาเดียวเนี่ย อาจารย์มีเยอะมากเลยนะเอามาจากไหนบ้างครับอาจารย์เห็นมีเยอะเลยอ่ะ
เอาเราก็ซื้อสะสมไว้
โอ้ใครมา
เป็นพันครับสมัยก่อนมันเป็นพันผมซื้อไว้นะเป็นพันลูก
ครับ ครับ
แล้วทีนี้เราแกะเรื่อยๆไปปัจจุบันน่าจะเหลือ100 กว่าเอง
โอ้หายไป900กว่าลูกนะ
เหลือประมาณ100 กว่า
โอ้เป็นอะไรที่แปลก เพราะว่าผมเคยไปที่วัดทุ่งม่านใต้นะฮะตอนนั้นไปที่นี่อยู่จังหวัดลำปางนะฮะวัดทุ่งม่านใต้เนี่ยก็มีโอกาสไปคุยกับครูบาที่เป็นเจ้าอาวาสเขาบอกว่าอย่าว่าแต่วัตถุมงคลเลยแค่รูปถ่ายก็ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ฮะ ใช่
นี่เพราะฉะนั้นถ้าหากเพื่อนๆนะบูชาของท่านอาจารย์คมเนี่ยเป็นราคาเบาๆนะฮะ ก็ยิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก
เพราะอันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะ
นะ ครับ
แล้วเหลืออยู่เท่านี้จริงๆนะ
เห็นท่านอาจารย์เพิ่งทำใช่ไหมฮะ
รุ่นเนี้ย ไม่มีแล้ว อันนี้มันเพิ่งทำมาตั้งแต่ปี59มันไม่ใช่เพิ่งทำ
อ๋อ ครับ
ตั้งแต่ปี59
ความพิเศษครับอาจารย์พิเศษยังไงฮะ
ก็คือมันเหลืออยู่แค่เพียงเท่านี้แล้ว
ฮะ
พิเศษก็คือมีการจานอักขระเนี่ยเต็ม เพราะส่วนมากเนี่ยบางรุ่นจะไม่ได้จานเลยติดตะกรุดเอา
อ๋อ ครับ ครับ
บางรุ่นก็จะจานบทย่อ
ครับ
แต่อันนี้คือจานบทเต็มทั้งหมดนะ ซึ่งบทเต็มมันจะยาวแล้วส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นยัน
เท่าไหร่
<coughs> ณเศรษฐี
โอเคโอเคได้เลยได้เลย
นะเป็นยันณเศรษฐี
ครับครับสวัสดีครับ
แล้วยอดสุดข้างบนเนี่ย
ครับครับบอกได้เลยนะบอกได้เลย
เป็นยันเอกลักษณ์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่านะก็คือยันพุทธล้อมโลก
เสียโทรมา ตอนกูทำเทป
แล้วตรงนี้จะมีลำดับเลขไว้ทุกองค์นะทุกเหรียญนะ
โอ้ครับอาจารย์
ตั้งแต่เลข1ถึง25เพราะมันเหลืออยู่แค่25อันเท่านั้นเอง
ครับครับ
นะ ส่วนตรงข้างล่างนี้จะเป็นเลขพศ แล้วก็มีชื่อย่อของผมนะ
ครับ ครับ
อันนี้คือลงไว้เต็มหมด
ครับ
นะแล้วก็เหลือแค่25ชิ้นสุดท้ายเท่านั้น
ครับ อย่างที่ว่านะครับคืออาจารย์นะครับบางคนนะฮะบางท่านเนี่ยเขาบูชาวัตถุมงคลเขามีความละเอียดจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นคาถานี่ไม่ยาวใช่ไหมครับอาจารย์
อืม ครับ มันไม่ยาวหรอก
ครับ
แต่คาถาที่ใช้กำกับจริงๆนะเขาใช้ให้ใช้คาถานมัสการพระราหู
อ๋อ
นะ ไอ้คาถาที่ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นคาถาเสกคาถาลง
ครับครับ
นะแต่ผู้ใช้เนี่ย ให้ใช้คาถานมัสการเหตุเพราะว่าเขาเสกไว้แล้วลงไว้แล้วไม่ต้องไปเสก
อ๋อ
แค่นมัสการเท่านั้นนะ
ครับครับ
มันก็ไม่ยาวเท่าไหร่หรอก เอกจักขุนาริเกลาจันทประภา ราหูคาหาสตรัตนสัมปันโนมณีโชติระโสยถาสุวรรณรัชตะสมิทธาอหังวันทามิเมสทาเห็นไหม ก็ประมาณ3บรรทัด
ไม่ยาวเท่าไหร่ฮะผมคิดว่า
ประมาณ3 บรรทัด
ที่ผมถามที่ว่าคือบางคนนะครับอาจารย์เขาศรัทธาในเครื่องรางจริงๆนะครับอาจารย์แล้วก็บอกว่าคาถาว่าไปเถอะ
อืม อืม
ถ้าเกิดไม่มามีอำนาจพุทธคุณเนี่ยเขายอม เขาทำได้แต่บางคนมักง่ายไงอาจารย์โอ้โหยาวจังเลยคาถา
อืม ฮะ อืม
ก็ไม่ต้องว่านะท่านทำอยู่แล้วเป็นคาถา
อืม
ก็แต่ก็ย้ำอีกทีว่าเหลือน้อยมากนะอาจารย์นะไม่กี่องค์นะไม่กี่เรียกเป็นองค์นะอาจารย์นะ
ฮะ อ่า
ไม่เรียกเป็นองค์นะ
แล้วก็ปลายปีนี้จะปลุกเสกใหญ่อีกรอบหนึ่งตอนนี้ซุ่มทำเก็บแล้ว
อืม
แต่อันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษ
ครับ
จะทำไว้พิมพ์ละ100 เหรียญ100 เหรียญ100 เหรียญแล้วไม่มีอีก ก็น่าจะประมาณ 7-8 พิมพ์
ครับ
กะว่าจะปลุกเสกปีนี้น่าจะมี จะมีสุริยคราสเกิดขึ้นนะ
ครับครับ
ช่วงปลายปี
ฮะ
จะปลุกเสกในพิธีสุริยคราส
เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลก็เป็นสุริยะ
ฮะ
ประภานะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือจันทรประภาเน้นเรื่องโชคลาภ
อ่า
ตอนนี้ทุกคนต้องการนะครับอาจารย์เพราะไม่มีจะกินกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะ